สบายดีพี่นองทกทายสบายดียามตอนสาวเนาะตอนนี้เขากาอยู่ทีมุ่มุม่งเดิมก็คืออันอยู่น้องไฮเนาะพี่นองเมื่อนี้ออกมาว่าสีออกมาคุบจักจันเนาะเมื่อนี้ให้อ้ผ้ามาหาจักจันพี่นองแต่ว่าบรไดติดเอาเนาะเพราะว่ามันติดกาวแหละมันเห็ดกินหญ่พี่นองนกกเ,นเห็ดก,กินบดเสบเนาะมันมันถือกาวถือ,อัน,นี้มันเหนียวพี่นองหลังกันยากเนาะเอาออกกันยากแล้วที่นี่ก็เลยใส่สูตรใไม่เนาะ เห็ดกระตองเอาทงยาเห็ดกระตองพี่น้องแล้วก็เอานวลเอามายิ้วใส่เพื่อว่าคุบเอาพี่น้องบริติดเนาะมือนี้มือนี้สิว่าคุบจักจั่นบดมาติดเนาะพี่น้องบู๊ว่าสีใดบดไดเนาะพุทนละเคยมากหาจักจั่นแถวหนีจักเทอนะพี่น้องเดี๋ยวไปหลุดน้ากันเลยเนาะตอนนี้เขากกำลังมัดอุปกรณ์ในการสีไปหาจักจั่นเนาะพี่น้องกำลังมัดกระตองใส่ครับ ใหม่เนาะแล้วแนวลอห้องก็คือหิ้วพี่นอ้องมันบินเข้าไปแล้วมันเสียออกมาบดาเนาะมันสีขคาบดใส่กาวบดใส่ยางกับใส่หิ้วพี่นอ้องรังแรกที่มาหายอยู่นี่นี่แตคร,รังแหล็กเขงฟีฟอมฟีนี้มันหลุดน้ำกันาพี่นอ้องอืมกระตองอะไรเอา ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าเขาไปในป่านำตามเสียงหงพี่น้องฮะเอาเพีว่ววะเขามาในป่าตอนนี้กะเสียงหงสนันเลยพี่น้องแต่ว่าพาังจากเสียงแล้วคือสูงแห้งอยู่กับปลายไม้พี่น้องบุฟว่าจะเอาไดหรือบวัวน้องมื่อนี้ แต่ละโตเสียงเน่ะสรงมาจะถึงหมเนอะอยู่สูงเกินไปเขากับเอาบปไรแล้วนะพี่น้องขนาดอยู่ต่ำก็ยังเอาหยากรล้วเดี๋ยวยินจะเสียงเร่มหาโตัวโบเห็นพี่น้อง เปลี่ยนแนวหาแล้ววันนี้เนาะเพราะว่าจักจันมันอยู่สูงแหงพี่น้องมันบ่ได้หันมาของกระปอมมันนี่มันหลุดน้องกันพี่น้องมันอยู่สูงแหงพี่น้องอยู่ปลายใหม่กงใหม่มีิจิกกงสูงน้องก็เลยบอดาได้แล้วดองเด้งดองเด้งนี่ฮึตะลึงพี่น้องเต๋งจังยา้อ่ะ พี่นงเองอย่ามึงคบตัวแรกแหกมานพี่นองเปลี่ยนมาของกับอมดีกว่านะพี่นองจากจันนี่ขึ้นสิแลลวสะแแลวบริกินแล้วนี่นะอยู่สูงเกินแนมหาตัวกับบเิเนนะยินด้จะเสียง กระปอมไข่เนยนะพี่น้องไปห้าหล่ะอของกรนะปอมเนาะวันนี้ตัวหนึ่งลเละอยู่เขือสูงๆนะพี่น้องตัวนี้นะมันหลุดน้ำกันว่าเขาจะเอาได้หรือบ่เนาะตอนนี้อายเพิ่งกำลังไปพิวเนะพี่เอินว่าพิวป่าพ,พี่อดเพื่อให้มันอยากนั่งห้นเลข้าวกระโขงเนาะอายเลี้งช่องจม มันเหี oh, ่ยวคอห้ยเลยพี่น้องนี่มันตายกันอีกแล้วนี่อยู่ในเขือนไม้เอ็นๆนะพี่น้องได้แล้วนี่ดงเด้งดงเด้งพี่น้องตัวที่สองของเราเนาะโอ้โหเป็นหม้เอ็นเลยถือไปเลยพี่น้องมาต้องปด ได้เวลาออกแต่บวงเลยพี no. ่หนุ่มวันนี้ตัวใบใหญ่ใบหน่อยเนาะปานกลางอยากบวงแล้วก็คล้องมันตัวที่สองเนาะ ไปทุกอย่างาตอวฮักปากมันมหม่มันโคบเอาเน,ะนาะอือหือหนูน้องการเล็บนนเนี่ยอือหือแข็งเหี่ยงมากเลยอือสองตัวเป็นทีเล็บรอย ไปนำอมูมันตัวที่สามมาเลยพี่นงอ์ดิ่นเด้วเด้ขอ,อมูตอนนี้เฮาก็หลอกมาอยู่แถวหนาทางเนาะพี่น้องแถววางทีจุดหนึ่งบ่าวเจเปินเหตุหัวเนาะพี่น้องมันคือแบบสิมีเนาะคือสิมีพี่น้องแต่บุหัวสิมีเรือบมีเนาะตอนนี้กัแดดเน่เาไปเนาะพี่น้องหลอกไปเรื่อย จนสุดความสมาถเนะสิทายสิไดรูปไดอันก็บโบหูติดจักจันกะมันอยู่สูงแฮ่พี่น้องอยู่ปลายกุ้งใหม่พี่น้องเอาบบไดก็เลยเปลี่ยนแพนพี่น้องเจ้าหน่อยสิบไดเนี่ยกินเมื่อจักยางสำเนะก็เลยของกระป้อมของกระป้อมกะห้ากระไดสองตเนาะพี่น้องส่วนตัวที่สามยังบบเห็นยังอยู่อนาคตอยู่ตอนนี้อยู่กับปัจจุบนนันนะากระไดสองตัว เดี๋ยวไปหลุนตัวที่ซสาน้ากันน้ำพี่น้องตัวนี้กะออกมาหอดหนาทางเป็นทีเรียบ้อยแล้วเนาะเดี๋ยวกับไปรอหาน้ำกันน้ะพี่น้องห้าซอยกันนาะเนมสซอยกันจะน้อยว่าเจ่นตาบอดีพี่น้องหาน้ำกันเนาะกว่าสิได้กอกินหรือพ่พออันนี้ก็ปีงแล้วก็พักก่อยใช่พักกระมีกเละลายพี่น้องมอขี่หวด เนี่ยหน่วยงามๆนะแต่ว่าบุกินดอกเป็นวัดอยู่พี่น้องเด็ตอนนี้หันหนาทางแล้วเนาะหาแนมเบิงตามก๊กหมอก๊กใหม่พี่น้องคือสิมีเนี่ยเพราะว่าทาั้งในหลาะทัวบนแล้วเนาะมันบ่มีมันได้สองตัวก็เลยออกมาหนาทางเนะาะวังวาสิมี มีแต่วังกรับคือสิมีแต่บหัวสิมีหรือบปอันนี้กะหอดให้นะบ,บา่าเป็นทีเรียบร้อยนะพี่น้องนี่ก็คือหัวทีจุเพิ่นมาเห็ดแต่ละมือเนะตาลักหัวแน่คุดคุ้มแน่อาลงน้ำแนนนะพี่น้องหลยอันพันในเหียวเห็ด้อมกันตอนนี้ก็เขามาในเดินค็อเเ่า แต่เป็นเดินทีดุดเลอวเป็นเร้วเนาะหาตามแคมป์ปาแล้วบนิพนพี่นงขี่ <c oughs> สวยแหงนี้พี่นงแด้แต่อันท้อสองตัว่นนั้นเนาะหลาะไปเลาะไปอีกกับบุญมีพี่นงจุนนบ่าวจุอายพี่ว่าบันเมืออยากได้ฮนะใบมีดดอกบันมือมาเหตดัวซื้อบปอยากได้นะแลนต์ตาหนอนนะ ลายพี่น้องไปกโก้ได้ก็เห็นไหนว่าเหมือนมือเสียเอาอริสนายางจึงขาละก็บเห็นเนาะก็แมนอยู่มือนี่นะห้าโลจนทัวร์น้ะพี่น้องทั้งหนาทางทั้งอันในปลาแล้วก็ทั้งอันหลังอันแดนตัวเองนะพี่น้องก็ไปโลมาจนเบิดนเราจนออมเบิดแล้วจนออกหนาทางจนันนี้ก็บุได้แต่จะซ่องตัวเท่านี้คือว่าเลยพี่น้องใช่ไหมยังคันก้อยแสแอนพักกระมิกละลายเนาะผึกใส่ละลายมันจังอีมพอได้จะซ่องตัวนั้น กัดตัวบใหญ่ันไดน้าพี่นงคอู้ความขี้ซวยเนาะเมื่อนี้นะติดจักจันกับบัได้อยู่สูงเกินหม่บัวเทิงแนมหาตัวกับบัวเห็นหินติด้ยินติดเสียงกะเอาบัวได้เปลี่ยนแผนเมื่อโคงกับปมกะได้ได้สองตัวาเห็นเล่นเียนกันดอกพี่น้องสองตัวเห็นสองตัวเร็วๆแล้วกะเรียบ้อยไปหาใส่กับบัวมี่วั่นี้ได้จะทอเห็นเลยน้ะพี่นงค่ข้าหันกะบัวได้ รู้สึกเมื่อยเมยพี่นงแบบเต้านะตอนนี้ก็วัดเหลื่อมขืนนะพี่นงเพราะว่าไปกินแนว่พิษมากเนอะเมื่อวานนี้อากาศฮอนห่อนเนาะไปอาไป่าไปพาคหนองวัาสีไปรัดเอาห้อยนะพี่นงอากาศก็ฮอทห่อนดอนกวันนี้นะห่ว่ยตัวเองเป็นวัดยังว่ทันละดเศร้านะแต่ผัดอยากเนวยเย็นๆพี่นง เลยไปซื้อซาไคห,หมกเมนเี่มากินอาการสะพาก็เลยไปนั่นเองเลยพี่น้องวัดขืนดังหั้นใจกัญยาเมื่อคืนนี้นนะจนจนชิบสองมุงจังเลยนอนพี่น้องแบบมันอึดอัดเก็ีหัวนะวัดขืนดังหั้นใจกับวบสสดกพี่น้องเมื่อนอี้กะมาอยไฮคือเก่าเมื่อนี้บโบคอยมิลมพี่น้องหรือว่าเป็นน้ำมันยังอันนี้อี่วนะ่าะ แต่ว่าส,สวยๆมากหากสีมีดมอกอเมื่อน่กะิไดเมื่อปลาชืเพิ่นคือเกาเพราะว่าจุอ้ายก็นหนาะบาเพิ่นมาเห็ดหัวเห็ดซวนและน้องพี่น้องแต่ว่ามาหายเพิ่นผ้าหาติดจักจันหาของกระปองก้อนนะแต่ว่ากัะบ,บาดจับห่อา้ำเห็ดเวี้ยก,ก็เลยให้เพิ่นไปเห็ดเวียยน้พี่นอ้องอากาสิเมื่อเห็ดเวียอยู่เหอนเนะไม่คันยู่เือนคนเดียวเช่นเคยพี่น้องแต่ว่าอาการกะดีขึ้นแล้วแลวนะเนาะโควิดก,กะ บัไดหายเหงาันไดดอกไม้คันกะหายเหงากะน้ากระโาะกับไข่มันเพนลินเลยนะพี่น้องอ้อตอนนี้คือว่าแบบเศร้าพี่น้องเมื่อยมอพินกระบ,บอกอยูน่นะว่าหลังเศร้าไขเศร้าอันเจ็บคอเลยมันเจี๊ยดไอเมื่อยไม่แต่เมื่อยเ,เ,เพื่นว่าแบบัดเบิดพีดมันมันกะสีเศร้าเองเดาอเพื่นว่าแต่ว่าเฮากะไปหาทายคลิปไปอันนี้ ถ่ายคลิปกายยูปายูดงขึ้นน,นี่แล้วพี่น้องบดได้ไปแน่นตัวเมืองหรือว่าในหมู่บ้านเนาะออกมาแต่อยู่ไฮยูหน้าขั้นวัวข้าวเวียยู่เฮือนนวสีนกินเขาเพลนยู่ผีแล้วพี่น้องบรรยากาศมันปลอดโปร่งดีเนาะทุกเทือที่ออกมาพีคือแบบว่าไปยังเมืองอย่ายูฟีพี่น้องแบบมันเป็นตตยูเนาะเขาเมือนในบ้านกับเป็นไตยูอยู่แต่ว่าแบบให้ยูคุมเมืองยูเรียนพี่น้อง ก็เลยอยากเปลี่ยนบรรยากาศเนะเาะออกมาผียามแด้อลไไปอยากเมือ่อแต่ว่าตอนนี้ก็สิได้เมื่อแล้วพี่น้องสิเอาอันกระป๋อมเมื่อผาเมียคันเจให้มันสิตายแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ในใจก็อซ่าเบิงน้อกกนรน้อพี่น้องน่งจมให้พังไว้เพอะกันคลิปนาเนาะเดี๋ยวจักจันร้ายกว่านี้พี่น้องแล้วก็ให้มันลงต่ำกว่านี้เนาะเราสิมาทายคลิปแกะมือไหมเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ รถเบิงนลากันเลยพี่น้องไว้พอกันคลิปหนาเนาะเอไว้เลยพี่น้องเมื่อยแห้งถึงบ,งบ,งบ่อไหลแต่ก็เมื่อยเพราะว่ายางหาหล่อจนสุดความสมาแล้วเนาะพี่น้องมันกับโบมีเนะาะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้พอกันคลิปหนาเนาะพี่น้องบ๊ายบาย